เจ้าพระยาสุรสีห์วิสิตศักดิ์เชยกัลยาณมิตรตำแหน่งของท่านคือมหาอมาตย์เอกข้าหลวงใหญ่มณฑลพายัพฉะนั้นภาพนี้นำความภาคภูมิใจมาให้กับทายาทสกุลกัลยาณมิตรมากจะไม่มีการมอบของขวัญให้กันสิ่งที่จะให้เป็นที่ระลึกก็คือภาพถ่าย เราเรียกห้องนี้ว่าห้องกลางเราไม่อยากให้ห้องเนี่ยมันเป็นห้องเล็กๆเราก็เอาประตูกับวงกบตรงนี้ออกบ้านหลังนี้ผนังเนี่ยเขาเรียกผนังไม่ได้ใช้ตะปูสามารถถอดได้เราจะเคลื่อนย้ายเราจะดึงเราจะดึงช่องวงกบตรงนี้ออกเอาบานประตูตรงนี้ออกได้นะคะก็หมายความว่าเรามีช่องตรงนี้ นะคะเรามีวงกบอยู่ตรงนี้เวลาที่เราจะเอาออกเราก็ดึงออกทีละแผ่นทีละแผ่นแล้วเอาช่องบนออกก่อน นะคะแล้วเราก็ดึงออกตรงนี้ก็จะเป็นดึงออกทีละแผ่นต่อจากนั้นเราก็ขยับวงกบก็จะเห็นว่าสองฝั่ง นะคะจะมีเซาะร่องที่ปูนด้านนู้นก็เหมือนกันเซาะร่องที่ปูนเนี่ยค่ะด้านนี้ก็เหมือนกัน
แบบนี้มา
ใช่ค่ะแล้วก็เสียบทีละแผ่นฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าเรายกจากตรงนี้ เราสามารถมาขวางได้ไหมได้ เรายกจากผนังด้านนู้น ได้ไหมได้ ยกจากตรงนี้ไปใส่ตรงนู้นได้ไหมได้หมดเลยเพราะอะไรเพราะเขาเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสน็อกดาวน์ไม่ใช่เพิ่งมีนะคะมีมานานแล้วนะคะใช่ไหมคะ โต๊ะอันนี้เป็นโต๊ะที่ได้รับพระราชทานมาเป็นโต๊ะอาหารสิบที่นั่งนะคะถามว่าโต๊ะอันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นโต๊ะที่สามารถขยายแล้วก็หดได้ในกรณีที่คนไม่เยอะนะคะเราก็จะใช้วิธีหมุนเกลียวจากตรงนี้หมุนเกลียวจากทองเหลืองตรงนี้ พอหมุนเกลียวตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะยืดออก เดิมทีตู้หลังนี้เนี่ยไม่ใช่ตู้เก็บเอกสารนะคะเนื่องจากเจ้าคุณกัลยาเนี่ยคุณปู่เนี่ยท่านชอบดนตรีไทยก็จะเป็นตู้ที่เก็บจะเข้ซอขิมนะคะแต่เนื่องจากในพินัยกรรมเนี่ยได้ระบุว่าเครื่องดนตรีไทยนั้นน่ะคุณปู่มอบให้กับลูกคนไหน ต้องเป็นลูกคนที่คงชอบดนตรีไทยเหมือนกันนะคะแต่ว่าคุณลุงเนี่ยคงไม่ได้เอาตู้ไปทราบว่าเครื่องดนตรีไทยเนี่ยไปอยู่กับคุณลุงนะคะท่านหนึ่งที่กรุงเทพแล้วคงจะยุ่งยากลำบากในการขนย้ายตู้ก็ทิ้งตู้ไว้ติดประจำบ้านเราก็เอาตู้เนี่ยไว้ใช้ตรงเนี้ยไม่เป็นไรพอถึงเวลาที่จัดแสดงเราก็เอาตู้หลังเนี้ยมาจัดแสดงใส่เอกสาร แล้วที่สำคัญคืออะไรคะ สวิตช์ไฟยังเหมือนเดิมนะคะ เป็นตลับสีดำเหมือนเดิมนะคะ ส่วนสองอันนี้เป็นเครื่องดับเพลิง เป็นเครื่องดับเพลิงในสมัยนั้นนะคะ เวลาจะใช้ก็จะเอาทองเหลืองเนี่ยกระแทกกับของแข็ง ผงเคมีก็จะออกมาจากกรวยตรงนี้ เรามาทำสีใหม่นะคะ แต่เป็นอันเก่า เดิมทีเขาก็อยู่ของเขาตรงนี้แหละ ส่วนโต๊ะเหล่านี้ก็เป็นโต๊ะที่ใช้ในสมัยเจ้าคุณกัลยานะคะ ก็เมื่อก่อนก็ให้นักท่องเที่ยวนั่งได้นะ แต่ว่าพอมาตอนหลังเนี่ยพอนั่งมากๆเข้าเนี่ยมันมันเริ่มโยก เราก็เลยไม่ได้ให้นั่งนะคะ ส่วนกลอนประตูเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยพวกศิลปะมาก็จะชอบนะคะ ตรงนี้เป็นไม้ ตรงนี้เป็นตะกั่วหล่อ ลายตรงนี้เขาสวยนะคะ เห็นไหมคะ สวยนะ สมบูรณ์นะ แต่เห็นไหมคะ หมุนขึ้นได้ไหมคะ ไม่ขึ้นไม่อะไรสักอย่าง สวยนะคะ ใช้งานไม่ได้ ส่วนอันนี้ชำรุดละหักหมดเลย พอหักปุ๊บเราเอาเหล็กมาหล่อ เห็นไหมคะ ว่าไม่สวยแต่ใช้งานได้กระจกเนี่ยที่หนูเห็นเมื่อสักครู่ข้างล่างอ่ะหนูมองกระจกข้างล่างเป็นสีอะไร
อืม ดำ
ดำแต่หนูมองอย่างนี้เป็นสีอะไรชมพู
อืม ชมพู
ข้างในบ้านมองออกไปเนี่ยสีวิไล แต่ถ้าข้างนอกมองมาเป็นสีดำ
อืม
องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ขอขอบคุณทายาทเจ้าพระยาสุรสีห์ที่ให้เข้ามาเยี่ยมชมบ้านนะคะ แล้วสุดท้ายก็ขอให้พี่แป๋วฝากว่าถ้ามีคนสนใจอยากเข้ามาเยี่ยมชม จะต้องติดต่อยังไงทำยังไงบ้าง
แหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์บ้านเจ้าพระยาสุรสีห์วิจิตรศักดิ์นะคะ จริงๆแล้วตามปกติเนี่ยเราจะเปิดให้เยี่ยมชมบนบ้านได้เฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์เท่านั้นนะคะ ส่วนในวันธรรมดานะคะ เรือนรับรองของเราซึ่งมีเครื่องดื่มเนี่ยจำหน่ายด้วยนะคะ มีบรรยากาศที่ร่มรื่น มีต้นไม้ใหญ่นะคะ ถ้าอยากจะมาพักผ่อนด้วยความยินดีและเรียนเชิญนะคะ เราจะเปิดช่วงตั้งแต่เวลาสิบนาฬิกาของทุกวัน แล้วก็จะปิดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ ถ้าสมมุติว่ามาไม่ถูก ติดต่อมาที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ หก สี่ หนึ่ง สี่ สอง ด้วยความยินดีอย่างยิ่งนะคะ ในฐานะของทายาทเจ้าพระยาสุรสีห์วิสิตศักดิ์ ต้องขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ